ลูกค้ายื่นมือออกไป ประตูจะเปิดเอง ร้านแบบนี้ประหยัดไฟกว่าปกติ 50% ป้ายบอกราคา เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ร้าน 7-Eleven ลดความกดดันจากปัญหาขาดแคลนแรงงาน จัดตั้งร้านสะดวกซื้อไร้พนักงาน ข้าวปั้น 1 ก้อน
一颗饭团加上一瓶豆浆，是许多上班族的一餐。
นมถั่วเหลือง 1 ขวด อาหารยอดนิยมของพนักงานออฟฟิศ
在超商想结账，不需要靠店员，就可以自己DIY。
ลูกค้าจ่ายเงินเอง ไม่ต้องพึ่งพนักงาน ร้านแบบนี้ขยายตัวเกือบ 100 สาขาแล้ว
还从实验室的门市推广到了现在近百间的
ร้านสะดวกซื้อใช้เรดาร์ตรวจจับภาพออปติคอลผ่าน
实体门市。
AI ทำงานร่วมกับระบบจ่ายเงินผ่านมือถือ กระบวนการนี้เพียง 30 วินาที หยิบสินค้าแล้วออกจากร้านได้ ร้านแบบนี้มี 8 สาขาแล้ว ร้าน Family Mart อัปเกรดระบบจ่ายเงินอัตโนมัติ พร้อมด้วยเครื่องชงกาแฟอัจฉริยะ และตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ ส่วนร้านโอเค พัฒนาก้าวข้ามข้อจำกัดด้านพื้นที่ ลดขนาดร้าน ใช้ผู้จัดการ AI เติมสินค้าอัตโนมัติ
不用排很长，然后我可以慢慢的结账，这一切都很方便，而且很快速。无人店是新趋势，因为毕竟现在
ลูกค้าบอกว่า ไม่ต้องรอคิวนาน จ่ายเงินเองสะดวกรวดเร็วมากเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคต
人也很难找，然后工时也很高，我觉得算是一个就是未来的方向。
จากการสำรวจของกระทรวงแรงงานพบว่าธุรกิจบริการต้องการแรงงานมากถึง 5,123 ตำแหน่ง สูงสุดในรอบ 13 ปี ความต้องการเพิ่มขึ้นกว่า 3,000 ตำแหน่งเทียบกับปี 2023 ชุยซูปัว ประธานหอการค้าไต้หวันกล่าวว่า
今年年底之前，希望能够就给出一个答案，让人家有一个方向。因为我们即便要引进外劳，也不是今天说OK，明天就进来了，没有那么简单。
เราคาดหวังให้รัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงาน กำหนดทิศทางที่ชัดเจน ทางด้านเหอเพ่ยซัน รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานกล่าวว่าจะแก้ไขให้ตรงจุดทุกฝ่ายในภาครัฐเอกชน และภาคการศึกษาจะต้องร่วมมือกัน แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ RTI ไต้หวัน